ขอโอกาส ท่านพระเถรานุเถระ มีท่านรองแม่กองบาลีสนามหลวง เจ้าคุณธรรมวัชรบัณฑิต รองแม่กองบาลีสนามหลวงประจำสำนักอำนวยการ ท่านเจ้าคุณธรรมราชานุวัตรรองแม่กองบาลีสนามหลวงประจำหนตะวันออก พ่อ พระธรรมวชิระ สุธี รองแม่กองบาลีสนามหลวงประจำคณะธรรมยุต ท่าน เจ้าสำนักเรียน คณะจังหวัด เจ้าสำนักสถานศึกษา ดีเด่น ท่าน ผู้สอบเรียนธรรม9ประโยคได้ ทุกรูป และ ขอเจริญพร ท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติท่านอินทพรจันเอี่ยม พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติทุกท่าน มี คุณชุติยาแก้วมณีท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านทั้งหลายทุกท่าน พร้อมทั้งขอเจริญพร ผู้สอบปริญญาธรรม บาลีศึกษาทุกชั้นประโยค และญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่าน วันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เป็นสิริมงคลวันหนึ่ง ของวัดปากน้ำ ของกองบาลีสนามหลวงซึ่งมีสถานที่ตั้งอยู่ณที่วัดปากน้ำนี้ โดยที่ กองบาลีสนามหลวง ร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ดำเนินการ ในการมอบ ประกาศเกียรติคุณ แก่ เจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัดดีเด่น ในแต่ละหน สำนักสาธารณศึกษาดีเด่น สำนักเรียนดีเด่นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งแบ่งเป็นคนละ10 สำนักเรียน และ ท่านทั้งหลาย ผู้เป็น บุคคลสำคัญและสูงสุด ในการสอบเปรียญธรรม9ประโยคได้ ทุกรูปทุกท่าน รวมทั้ง ท่านผู้สอบบาลีศึกษาได้ ในแต่ละชั้นประโยค วันนี้ ถือว่า เป็นงานใหญ่ ของกองบาลีสนามหลวง วาระหนึ่งประจำปี ซึ่งได้ร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้จัดพิธีฉลอง ท่านทั้งหลาย และมอบทุนการศึกษา พร้อมทั้งรางวัล กับท่านทั้งหลาย ที่อยู่ในที่นี้ ถือว่า เป็นผู้มีผลแห่งการ ศึกษาที่ดีเด่น ไม่ว่าจะเป็น เจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัด ในทั้ง 4 หน รวมทั้งในส่วนกลาง และ สำนักเรียนดีเด่น ในแต่ละหน 10 สำนักเรียน เป็นส่วนแห่งความภาคภูมิใจ ที่เราท่านทั้งหลายนั้น ได้มีความวิริยะอุตสาหะอย่างสำคัญ ในการจัดการศึกษา อย่างยิ่งใหญ่ จนมีผลแห่งการศึกษา เป็นที่ปรากฏเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นกองบาลีสนามหลวงจึงร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ ประสงค์ที่จะให้กำลังใจ ยกย่องท่านทั้งหลายให้ปรากฏโดยยิ่งขึ้นไป จึงได้ขอความเมตตามหาเถรสมาคม ประกาศแจ้งขออนุมัติท่าน ในการแจ้งถึงผลการสอบ และขออนุญาต ในการที่จะจัดถวายกำลังใจ โดยมอบเป็น โล่ประกาศเกียรติคุณด้วย หรือ พัดรอง พร้อมทั้งย่าม และส่วน แห่งการประเกียรติเกียรติคุณนี้ ถือว่าท่านทั้งหลายนั้น เป็นผู้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอย่างแข็งกล้า ในการที่จะต้องรักษา การศึกษาของการคณะสงฆ์ เพราะการศึกษานั้นเป็นเรื่องสำคัญ ด้วยเหตุผลตรงที่ว่า พระองค์ทรงแสดงข้ออรรถข้อธรรม เป็นหลักธรรมในพระศาสนา ด้วยภาษามคธ มีข้ออรรถข้อธรรมที่มีความลึกซึ้ง และทรงคุณค่าอย่างยิ่ง อยู่ในรูป ด้วยการห่อหุ้มไว้ ด้วยภาษามคธ การจะเข้าถึงหลักธรรมนั้นได้ ต้องมีความรู้มีความจะเข้าใจ ในหลักภาษานั้นๆความยากอยู่ที่ภาษาด้วย ความยากอยู่ที่การศึกษาและทำความเข้าใจในหลักธรรมด้วย ต้องมีความแตกฉานมีความเข้าใจในภาษา แล้วจึงจะเข้าถึงอาจเข้าถึงธรรมได้ เพราะถ้าหากว่าไม่มีความเข้าใจในหลักภาษาอันสำคัญตรงนี้ แล้วอย่างไรจะรู้อรรถรู้ธรรมได้ เมื่อรู้อรรถรู้ธรรมไม่ได้ แล้วใครเล่าจะรักษา พระศาสนา จะทรงไว้ซึ่งพระธรรมคำสอน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายทุกรูปถือว่าเป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะอย่างสำคัญ ในการจัดการศึกษา และ ท่านทั้งหลายนั้นได้ทำให้ปรากฏโดยทั่วไป กองบริสนามหลวงร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ จึงจัดยกย่องประกาศเกียรติคุณ จริงๆแล้วเจ้าสำนักเรียนเจ้าสำนักศึกษาทุกหนทุกแห่งนั้น ท่านก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจมีความวิริยะอุตสาหะ ในการช่วยกันจรรโลงพระศาสนา ด้วยการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมด้วยกันเท่านั้น น่ายกย่องน่าชมเชยน่าขอบคุณน่าอนุโมทนา ในน้ำใจอันเสียสละและความมุ่งมั่นของพระเถรานุเถระ ท่านเจ้าสำนักเรียนทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย กองบริสนามหลวงจึงร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ จึงได้จัดมอบถวายโล่ประกาศเกียรติคุณ ในจำนวนจำกัด คำว่าจำกัดนั้นก็เพียงว่า ในส่วนกลางนี้10 สำนัก และในแต่ละหนละหนก็อีก10 สำนัก พร้อมทั้งประกาศเกียรติคุณ ของเจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัด ดีเด่นในแต่ละหนละหน ซึ่งท่านทั้งหลายก็คงที่จะได้ร่วม ได้เห็นได้อนุโมทนา ในความตั้งใจในความเสียสละ และในความตั้งมั่นในการที่ยกย่องเชิดชูการพระศาสนาเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นจะกล่าวได้ว่าท่านทั้งหลายทุกรูปทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งสงฆ์ เป็นสุดยอดแห่งพระภิกษุ ผู้จัดการผู้ดำเนินการในส่วนการศึกษาส่วนนั้นๆน่าชื่นชมแท้น่าอนุโมทนาแท้ ไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าสำนักเรียน เจ้าสำนักสถานศึกษา หรือท่านทั้งหลายทุกท่าน ผู้สอบเรียนธรรม9ประโยคได้ ถือว่า เป็นผู้สูงสุด ในส่วนต่างๆนั้น เจ้าสำนักเรียนก็เจ้าสำนักเรียน ผู้มีผลงานแห่งการศึกษา เป็นที่ปรากฏ ท่านทั้งหลายผู้สอบเรียนธรรมได้9ประโยคได้ ก็ถือว่าเป็นผู้สูงสุด ในส่วนแห่งการศึกษา ของประโยคบาลีสนามหลวง นั่นเป็นส่วนที่การควรแก่การชื่นชม และควรแก่การอนุโมทนาโดยยิ่งขึ้นไป และนอกเหนือจากนี้ วันนี้กองบาลีสนามหลวงร่วมกับสำนักงานศาสนาแห่งชาติ โดยขออนุมัติมหาเถรสมาคม ในการมอบประกาศนียบัตร พัดบาลีศึกษา แก่ คฤหัสถ์ ผู้สอบบาลีศึกษาได้ในชั้นนั้นๆดูความตั้งใจและความมุ่งมั่น ของท่านทั้งหลายผู้สอบบาลีศึกษา แต่ละท่าน เมื่อมาปรากฏเบื้องหน้านี้ ทุกคนมีใบหน้าเอิบอิ่มเบิกบาน ตั้งใจ ในการที่จะทำหน้าที่ ในความเป็นนักเรียน ในการสืบทอดสืบต่อการพระศาสนาเช่นเดียวกับพระภิกษุ ด้วยกัน เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายก็คงที่จะได้เห็นว่า ท่านที่สอบบาลีศึกษาได้นั้น ทุกท่าน มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ และหลายท่านด้วยกันก็บอกว่าผมสอบได้ชั้นนั้นชั้นนี้ แล้วในปีต่อไปนั้น ก็จะขอมาพบท่านณที่นี้อีก กระผมเองก็บอกว่าไม่ขัดข้องแต่ประการใด แต่ข้อสำคัญว่า ทำข้อสอบให้ได้แล้วกัน แล้วก็มาเจอกันหน้าที่ตรงนี้ แล้วท่านทั้งหลายก็คงที่จะได้เห็น นะครับ สิ่งที่ได้เห็นก็คือว่า พระภิกษุสามเณร ถือว่า เป็นสุดยอดสงฆ์ในส่วนของการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารคือเจ้าสำนักเรียนเจ้าสำนักศึกษาก็ตาม หรือว่าท่านที่เป็นเรียนธรรม9ประโยคก็ตาม ถือว่าเป็นสุดยอดของสงฆ์ในส่วนของการศึกษานี้ แต่ท่านทั้งหลายครับ ในปีนี้ปีก่อนๆก็ไม่ค่อยปรากฏชัดเจนนัก แต่ปัจจุบันนี้ขณะนี้ชัดเจนแล้ว ท่านเหลียวไปทางซ้ายท่านเหลียวไปทางขวาแล้วเหลียวไปทางหลังก็ได้ ญาติโยมทั้งหลายนั้นจะห่อหุ้ม พระภิกษุสามเณร ที่เป็นเจ้าสำนักเรียนเจ้าสำนักศึกษา เจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัดและเปรียญธรรม9ประโยค นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่า เมื่อก่อนนั้น ญาติโยมไม่ว่าโยมผู้หญิงหรือโยมผู้ชาย จะเรียนศึกษา บาลีศึกษานั่น ก็น้อย มีจำนวนก็แทบจะนับคนได้ แต่ปัจจุบันนี้ ขอเรียนว่า ในการสมัครสอบประโยคบาลีสนามหลวง ของส่วนภูมิภาคไม่ว่าส่วนกลางก็ตาม ส่วนภูมิภาคก็ตามนั้น กล่าวได้ว่าทุกจังหวัด มีผู้สมัครสอบบาลีศึกษาครบทุกจังหวัด แต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่าการเรียนสอนการศึกษาพุทธธรรมแผนกบาลีนี้ ที่ว่ายากยากนั้น สมัยก่อนญาติโยมทั้งหลายอยู่ในฐานะ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู หลวงพี่ หลวงพ่อจะร่ำจะเรียนอะไรอย่างไร ก็นิมนต์ตามอัธยาศัย ญาติโยมมีหน้าที่ถวายความอุปถัมภ์ค้ำชู ปีใดที่ท่านสอบได้ โยมก็ดีใจ ร่วมพิธีจัดงานจัดฉลองนิมนต์พระสงฆ์สามเณรมาฉันภัตตาหารเจริญพุทธมนต์เป็นการเฉลิมฉลอง ยินดีกับท่านด้วย แต่ปัจจุบันนี้ โยมเอง นอกจากถวายความอุปถัมภ์ อย่างเดิมไม่แปรเปลี่ยน แต่โยม ก็คิดว่าที่พระท่านบอกว่ายากยากนั้นน่ะ เป็นเช่นใด อยากจะทดสอบดูว่ายากขนาดไหน ใหม่ๆ ก็มีบางจังหวัด แล้วก็เริ่มแผ่ขยายขยายไปขยายไป จนปัจจุบันนี้ผู้สอบบาลีศึกษามีครบทุกจังหวัด และปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการขยายเพิ่มอัตรา ของผู้สอบบาลีสนามหลวงในแต่ละชั้นประโยคนั้น เพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ อย่างน่าดีใจ อย่างเราทั้งหลายอยู่ที่ตรงนี้ในขณะนี้ จำนวนผู้สอบเรียนธรรม9ประโยคได้นั้น ก็อยู่ในอัตราที่ว่านี้ จะยิ่งไปบ้างจะหย่อนไปบ้างก็แล้วแต่ ว่าบางปี ส่วนท่านที่เป็นเจ้าสำนักเรียนเจ้าสำนักสถานศึกษา ผู้จัดการศึกษาดีเด่น จำนวนต่างๆก็อยู่ในเกณฑ์ นี้ก็คือ ในแต่ละหน เจ้าสำนักเรียนคณะจังหวัดก็ไม่เกิน4 และ ในส่วน แต่ละหนนั้น ก็แบ่งแยกออกเป็นท็อป 10 ก็คือว่าแต่ละจังหวัดก็ไม่เกิน 10 สำนัก นั่นเป็นสถิติที่มีที่เป็นเพราะเรากำหนดอย่างนั้น แต่อัตราส่วนของการขยายตัว ของบาลีศึกษา ในแต่ละชั้นแต่ละประโยคนั้น เป็นส่วนที่น่าดีใจแท้เป็นส่วนที่น่าภูมิใจแท้ เหตุผลก็คือว่าทุกท่านนั้น มีความวิริยะอุตสาหะ นอกจากถวายความอุปถัมภ์ค้ำจูกับพระกำเนินผู้จัดการผู้ดำเนินการศึกษาแล้ว อย่างนั้นนอกเหนือจากนั้น ก็เรียนก็ศึกษา เมื่อกี้ก็ถามโยมบางท่านบอกว่าโยมอายุเท่าไหร่แล้วที่เรียน โยมก็บอกว่าอายุของโยมนั้น60กว่าแล้ว60กว่าแล้ว60กว่า ก็ยังตั้งใจยังสอบประโยคปท3ได้ ซึ่งในแต่ละชั้นประโยคเราก็ยอมรับว่าประโยคปท3นั้น สอบได้ ก็ ค่อนข้างจะ ยากอยู่ เพราะมีวิชามากกระนั้น โยมผู้มีอายุก็ไม่ท้อถอยแต่ประการใด ก็พยายามสอบ แล้วสอบจนได้ เป็นเรื่องที่ควรในการชื่นชมแท้น่าอนุโมทนาแท้ ว่าการศึกษาของการคณะสงฆ์นั้น ยังอยู่ในความสนใจของพระของเณร อยู่ในความสนใจของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย และท่านทั้งหลายก็คงที่จะได้เห็นและรับทราบด้วยกัน เพราะในการศึกษาส่วนนี้สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้น ทรงถวายพระบรมราชูปถัมภ์โดยประการทั้งปวง ในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นการถวายภัตตาหารพระราชทานก็ตาม หรือสิ่งของพระราชทานก็ตาม พระราชทาน ประกาศนียบัตรพัดประเรียนประโยคปท3ประโยคปท6และประโยคปท9และประกาศนียบัตร ทุกรูปนั้น ท่านทั้งหลายดูใบประกาศก็จะเห็นว่าโดยพระบรมราชูปถัมภ์ นั่นหมายว่าทรงถวายความอุปถัมภ์ในการเรียนในการสอนในการศึกษาโดยประการทั้งปวง ทรงเป็นเอกอัครศาสนสัมภพผู้ทรงพระคุณประเสริฐอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายศึกษาโรงเรียนพระปริยัติธรรมตรงนี้ เราท่านหลายก็พร้อมใจกันถวายพระราชกุศล แด่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสรานโดยยิ่งขึ้นไป การความยากลำบากของประเทศ ประสบภัยโควิดบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ แต่ว่าในส่วนของการคณะสงฆ์นั้น แม้จะประสบปัญหาต่างๆนั้น ก็ทรงมองเห็นถวายพระบรมราชูปถัมภ์มิให้พระต้องลำบาก ในการศึกษาเล่าเรียน ถวายพระบรมราชูปถัมภ์โดยยิ่งขึ้นไป เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อเราท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้นภาระหน้าที่ของเราท่านหลายทุกรูปทุกคนนั้นก็คือว่า ต้องร่ำเรียนศึกษา ให้มีความแตกฉาน ให้มีความรู้ สมกับพระราชปรารภ สมกับพระราชดำริ สมกับพระบรมราชูปถัมภ์โดยประการทั้งปวง ในสิ่งที่ทำนั้นจริงละ เราเรียนเราศึกษาพระธรรมนั้น เพื่อเกิดความรู้ความเข้าใจ ในส่วนตัวของเราก็จริง แต่ความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่นั้น ตรงนั้นแหละเป็นของเฉพาะตัวนั้น ก็คือการจรรโลงพระศาสนา ก็คือการรักษาพระศาสนา รักษาหลักธรรมคำสอนเอาไว้ เพราะเราก็บอกว่าเราทำหน้าที่ของเรา แต่หน้าที่ของเราตรงนั้น เป็นหน้าที่ที่เป็นการสืบทอดสืบต่ออายุของพระศาสนา เพราะกล่าวได้ว่าพระสูตรสามเณรทั้งหมดนั้น ประหนึ่งว่าลมหายใจของพระศาสนา ถ้าไม่มีพระสูตรสามเณรอยู่ เราจะได้ทราบได้อย่างไรว่าการพระศาสนามีอยู่หรือไม่ เพราะลมหายใจยังอยู่ ฉะนั้นจึงรู้ได้ว่าผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ฉันใด เพราะมีพระมีเณรศึกษาเรียนพระพุทธธรรมอยู่อย่างเข้มข้นอย่างแข็งขัน ก็พอจะหวังถึงความเจริญของการพระศาสนาได้ เพราะนั้นพระสุสามเณรนั้นจึงตรัสว่าเป็นลมหายใจของพระศาสนา เราทั้งหลายเมื่อเป็นลมหายใจอย่างนี้แล้ว ต้องเป็นลมหายใจที่สะอาด หายใจเข้าไปก็เต็มปอด นั่นหมายความว่าทรงอรรถทรงธรรมทรงคุณ ทรงศีลทรงภาวนา มีว่าปฏิบัติเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาภาษาทะของประชาชน ส่วนนี้เป็นส่วนที่เราท่านหลายต้องคำนึงถึงและต้องสร้างให้มีให้เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นผู้ทำรงพระศาสนา รักษาพระศาสนาเพื่อสืบทอดสืบต่อ ทั้งในส่วนของเราด้วย และเพื่อเป็นการเกื้อกูลแก่คนทั้งหลายด้วย และท่านทั้งหลายครับ ในวันนี้กระผมก็ขอเรียนถวายว่า พระมหาเถระที่เจริญชัยมงคลคาถานั้น ก็มีทั้งในส่วนของท่านรองแม่กองบาลีสนามหลวง เช่นเจ้าสุมราชานุวัตร เจ้าสำนักเรียน วัดโมลีโลกยาราม เป็นต้น นั้น ท่านมุ่งมั่น คือปัจจุบันนี้มีรองแม่กองบาลีสนามหลวงประจำแต่ละหน ไม่ใช่เจ้าคณะหน ได้โปรดเข้าใจนะครับ รองแม่กองบาลีสนามหลวงประจำในแต่ละหน มีหน้าที่กำกับการดูแล จัดการเรื่องการศึกษาในส่วนของหนเหนือหนใต้หนกลางหนตะวันออก มีพระเถระ ผู้รับภาระธุระแต่ละหน แล้วท่านก็ทำหน้าที่กันอย่างมุ่งมั่นอย่างแข็งขัน การสำรวจสำนักต่างๆปัจจุบันนี้ก็เทียบเรียกว่า แทบจะลงตัวแล้วเพื่อเป็นการพัฒนาส่วนการศึกษานี้ให้มั่นคงและให้เจริญโดยยิ่งขึ้นไป ในส่วนของการศึกษานั้นเป็นเรื่องสำคัญ ท่านก็คงที่จะได้เห็นว่าความตั้งใจและความมุ่งมั่นของพระมหาเถระ ความตั้งใจและความมุ่งมั่น ของเราท่านทั้งหลาย บวกด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณอันสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณถวายความอุปถัมภ์เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกนั้นมีต่อเราทั้งหลาย ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายทุกรูปนั้นจงตั้งใจ สนองงานของพระศาสนาตั้งใจศึกษาเรียนเพื่อความมั่นคงและความเจริญของการพระศาสนา และในวันนี้ก็มีการมอบนอกจากมอบรางวัล มอบประกาศเกียรติคุณของสำนักดีเด่น และ ฉลองสมโภชท่านที่สอบได้เปรียญธรรมสูงสุดเปรียญธรรม9ประโยคแล้ว วันนี้ยังมีการมอบใบแต่งตั้ง โรงเรียนพิธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดอีกหนึ่งแห่งคือวัดแพรกษา ซึ่งเป็นสำนักที่มีการเรียนการสอน ได้สอบถามท่านแล้วท่านบอกว่าสอนถึงชั้นเปรียญธรรม9ประโยค ความมุ่งมั่นของท่านน่าชื่นชมน่าอนุโมทนาโดยแท้ขอชื่นชมขออนุโมทนาและขอยกย่องให้ปรากฏในที่นี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายทุกรูปครับในการที่ เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมกัน ประกอบพิธีในส่วนต่างๆนี้ เป็นส่วนที่ควรในการชื่นชมแท้และอนุโมทนาแท้ งานต่างๆของส่วนของการศึกษานี้มีและเป็นได้ ก็ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเราท่านทั้งหลายเป็นสำคัญ ในความตั้งใจและความมุ่งนั้นเป็นเรื่องที่เราทั้งหลายต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะและความตั้งใจ ในการดำเนินการให้เป็นไปในส่วนต่างๆงานนี้มีและเป็นได้ด้วยความเรียบร้อยตรงนี้ เราท่านทั้งหลายต้องขอบพระคุณ ในเมตตาคุณของหลวงพ่อวัดปากน้ำคือหลวงพ่อพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ที่ท่านได้จัดสถานที่อาคารสถานที่ตรงนี้ให้เราได้ใช้ทำประโยชน์ในส่วนต่างๆนี้อย่างสำคัญ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราควรในการขอบพระคุณในเมตตาคุณในเมตตาธรรมของท่านเอาละครับท่าน วันนี้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีด้วยกันแล้ว และท่านหลายทุกรูปถือว่าเป็นผู้ สำคัญและเป็นสุดยอดพระภิกษุสงฆ์ผู้จัดการศึกษาผู้บริหารการศึกษาและเป็นผู้ทำการศึกษา จนได้รับผลปรากฏเป็นความงดงามเกิดขึ้นในท่ามกลางนี้กระผมขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกท่านและอนุโมทนากับท่านที่สอบได้บาลีศึกษาทุกท่านให้มีความเจริญก้าวหน้าในการศึกษาโดยยิ่งขึ้นไปณโอกาสบัดนี้กระผมขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบารมีธรรมของหลวงพ่อวัดน้ำ พร้อมทั้งกุศลกรรมกุศลคุณที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปทั้งหมดนั้น จงเป็นตปาเดชะพระปัจจัยดลบันดาลให้ทุกท่าน จงเป็นผู้มีความร่มเย็นเป็นสุขในธรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ที่ใดไปที่ใดแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีและขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณ พระเถรานุเถระของวัดปากน้ำทุกรูปทุกท่าน มีท่านคุณราช วิสุทธิเวทีท่านคุณราชมังคลาจารย์และที่คุณธรรมวิชาบัณฑิตพร้อมทั้งพระภิกษุสามเณร ทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้การจัดการสถานที่นี้เป็นไปได้ด้วยดี ขออนุโมทนาและขอขอบคุณในน้ำใจมือและความใจของท่านขอความร่มเย็นเป็นสุขจงมาเกิดมีกับเราท่านทั้งหลาย ตลอดกาลและตลอดไปเทอญ